สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของมหาเวทผนึกมารในตอนที่ 257 ฉบับเต็มกันดีกว่านะครับผมก็เรียกได้ว่ามาช้านิดหนึ่งนะครับ แต่มาแล้วนะครับผมขออภัยในความล่าช้าด้วยนะครับ แต่เราจะพยายามไม่ทำให้มันขาดตอนแล้วล่ะเรามาฟังกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลากับตอนที่ 257 ศึกชี้ชะตาแดนอสุราชินจูกุในตอนที่ 29 ของ part นี้ บอกกันเลยว่าในตอนนี้นะครับผมเราจะได้รู้สิ่งที่สำคัญมากๆเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ และแน่นอนนะครับผมการต่อสู้ยังไม่ได้จบลงนะครับ นั่นแปลว่ามันจะไม่ได้เข้า loop สุคุนะมาถึงปุ๊บ เดี๋ยวมีตัวละครใหม่มาโดนสุคุนะตบตอนใหม่มาโดนสุคุนะตบไม่ใช่แบบนั้นแล้วนะครับตอนนี้เองเนี่ยยูจิได้ซัดกับสุคุนะแบบจัดเต็มและความลับที่สำคัญกำลังจะถูกเปิดเผยออกมา เรื่องราวนั้นจะเป็นเช่นไรเราไปเริ่มรับชมรับฟังกันเลย เริ่มตอนมาเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นเหตุการณ์ย้อนอดีตไปครับ ในตอนนั้นเองเนี่ยสุคุนะกำลังคุยกับอุราอุเมะอยู่ โดยสุคุนะนั้นก็กำลังพูดถึงตัวของยูจิ โดยตัวของอุราอุเมะนั้นถามสุคุนะว่าจริงๆแล้วยูจิคือใครกันแน่ ตัวของยูจินั้นมีพลังที่ไม่สามารถอธิบายได้ออกมา พลังงานนั้น มันมีพลังงานต้องสาปซึ่งตัวของสุคุนะได้ทิ้งเอาไว้ในตัวของยูจิก่อนที่จะแยกออกจากกัน โดยสุคุนะนั้นก็เลยเปิดเผยความจริงว่า ตอนที่อยู่ในครรภ์ของแม่ สุคุนะกินร่างฝาแฝดของตัวเอง เพื่อไม่ให้อดตาย วิญญาณฝาแฝดของสุคุนะได้ดำเนินไปตามวงจรของวิญญาณและกลับชาติมาเกิด เป็นตัวของอิตาโดริจิน และเคนจาคุที่มีศักดิ์เป็นภรรยาของจิน และทั้งสองคนก็นำไปสู่การเกิดขึ้นมาของตัวของอิตาโดริยูจิยังไงล่ะ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นฝาแฝดที่แท้จริงของสุคุนะคือตัวของจิน พ่อของยูจิที่กลับชาติมาเกิด แล้วการที่เคนจาคุเข้าไปมีสัมพันธ์ทางเพศด้วยนั้น กับวิญญาณฝาแฝดของตัวของข้าเนี่ยข้าก็เดาว่า ตัวของยูจิเองก็คงมีดวงวิญญาณแบบเดียวกับฝาแฝดของข้านั่นแหละ อุราอุเมะนั้นเมื่อได้ยินดังนั้นก็เลยถามต่อ แล้วยูจิเนี่ยจะมีศักยภาพโดยกำเนิดเหมือนกับตัวของสุคุนะหรือเปล่า แล้วจากนั้นเหตุการณ์ก็ได้ตัดกลับมายังปัจจุบัน ที่ตัวของยูจิกำลังซัดกับสุคุนะอยู่ ยูจินั้นได้ซัดสุคุนะด้วยการใช้ประกายการ2ครั้งติดนะครับผมต่อยสุคุนะเข้าไป แต่ยูจิเองเนี่ยหลังจากโจมตีไปก็ถูกผลักออกมานะครับผม ในขณะที่ยูจินั้นกำลังตกลงไปบนเสาตัวของเขาได้ถูกฟัน แต่ยูจินั้นก็โยนเสาไปทางตัวของสุคุนะแทน โดยในระหว่างเหตุการณ์นี้เองเนี่ยก็จะมีคำบรรยายออกมาว่า ปัจจุบันพลังของอิตาโดริยูจินั้นมีพลังอาคมอยู่2เทคนิค 1 ก็คืออาคมจากคันคำสาปควบคุมโลหิต และ 2 ก็คืออาคมแบบเดียวกับสุคุนะนั่นก็คืออารามสงฆ์นั่นเองครับยูจิเองเนี่ยคว้าขาของสุคุนะเอาไว้ได้แล้วพยายามจะฟันออกโดยใช้อาคมสุคุนะแต่สุคุนะเองก็โต้กลับด้วยการฟันแบบเดียวกันยูจิดูไม่สะทกสะท้านอะไรเลยจากการโจมตีในครั้งนี้พร้อมกับซัดสุคุนะอีกรอบด้วยประกายการเรียกได้ว่าใช้กันแบบพร่ำเพรื่อและตอนนี้ประกายการที่ออกมาแบบรัวๆแต่ก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่สามารถจัดการกับตัวของสุคุนะได้ซึ่งต่อจากนั้นเองสุคุนะเนี่ยก็รู้ได้ว่ายูจิเองมีเทคนิคคำสาปแบบเดียวกับเขาแต่มีความแตกต่างบางข้อเนื่องจากการได้ยินและการเป็นตัวแทนผู้ใช้สุคุนะเองคิดว่ามันยังไม่สมบูรณ์ที่ยูจิจะสามารถใช้มันได้อย่าง 100% ตัวของเขาเพิ่งเรียนรู้เกี่ยวกับมันนั่นทำให้ผลลัพธ์ของเครื่องหมายทับมันเลยต่ำและจากนั้นเหตุการณ์เนี่ยก็ได้ตัดกลับไปในฉากย้อนอดีตนั่นเองนะครับผมโดยฉากย้อนอดีตนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวของอิโนะที่ได้มาขออนุญาตตัวของโกโจโชโกะแล้วก็อิจิชิเพื่อขอใช้เครื่องมือคำสาปของนานามิเพราะว่ายังไงซะนานามิเนี่ยก็เป็นเพื่อนเก่าโกโจเองเนี่ยก็บอกว่ามั่นใจได้เลยว่าอิโนะจะสามารถใช้เครื่องมือของนานามิได้อย่างแน่นอนเพราะนานามิน่ะเชื่อใจตัวของอิโนะมากกว่าใครๆแล้วจากนั้นเหตุการณ์ก็ตัดกลับมายังปัจจุบันอีกรอบนะครับผมแต่คราวนี้เองเนี่ยตัดมาที่ฝั่งของอิโนะที่ตัวของอิโนะได้เข้าโจมตีสุคุนะโดยการใช้เทคนิคต้องสาปเรียกมังกรออกมาและเข้าโจมตีสุคุนะแต่สุคุนะเนี่ยสามารถจัดการมังกรได้อย่างง่ายดายนะครับผมตูมเดียวเนี่ยมังกรก็กระจุยไปเลยแล้วจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็คว้าเครื่องมือต้องสาปของนานามิมาด้วยเท้าแต่ตัวของเขาสัมผัสได้ว่ายูจินั้นอยู่ข้างหลังและพร้อมโจมตีซึ่งยูจิเองเนี่ยก็โจมตีสุคุนะจากข้างหลังมาด้วยประกายการอีกครั้งสุคุนะเนี่ยเริ่มกระวนกระวายใจแล้วนะครับผมเมื่อรู้สึกว่าตัวของยูจิมันจะใช้ประกายการอะไรได้ง่ายขนาดนี้เหมือนกับไม่มีอะไรเลยสุคุนะนั้นโมโหเป็นอย่างมากและคิดได้ว่ายูจิเนี่ยอาจจะทัดเทียมในระดับของตัวเองได้แล้วแล้วจากนั้นสุคุนะเนี่ยก็ได้ทำลายพื้นที่กำลังยืนอยู่และจะต่อยยูจิให้ลงสู่พื้นแต่ยูจิเนี่ยคว้าแขนของสุคุนะเอาไว้ได้และต่อยตัวของสุคุนะนั้นพุ่งไปติดกับกำแพงสุคุนะนั้นงงมากเมื่อสังเกตเห็นว่ายูจิเนี่ยไม่แม้แต่หลบการโจมตีของตัวของเขาเลยยูจินั้นโจมตีสุคุนะด้วยประกายการอีกครั้งซึ่งสุคุนะเองเนี่ยก็จับตัวของยูจิฟาดลงบนพื้นนะครับผมจนเรียกได้ว่าหน้าเนี่ยเต็มไปด้วยเลือดหมดเลยแต่ยูจิก็ยังไม่ยอมแพ้และโจมตีสุคุนะด้วยประกายการอีกครั้งซึ่งสุคุนะเองก็ยิ่งโกรธขึ้นไปใหญ่ไอเวรเลยแต่ทันใดนั้นตัวของเขาเนี่ยก็ได้โดนมีดของนานามิที่ตัวของอิโนะขว้างมาเป็นครั้งสุดท้ายนะครับผมและนั่นก็ทำให้ยูจิเนี่ยมีเวลาในการที่จะซัดสุคุนะอีกครั้งโดยอิโนะก็ได้บอกว่าฉันคิดว่า ฉันทำได้ดีแล้วสำหรับคนอย่างฉันซัดมันให้เต็มเลยยูจิแล้วจากนั้นเองในตอนสุดท้ายเนี่ยนะครับผมยูจินั้นก็ได้ซัดตัวของสุคุนะด้วยประกายการอีกครั้งเรียกได้ว่าซัดกันด้วยประกายการเนี่ย8ครั้งติดเลยนะครับผมใช้กันอย่างเป็นขนมกรุบเลยนะครับผมและในตอนสุดท้ายเนี่ยก็ได้มีคำบรรยายของบรรณาธิการออกมาว่ายูจินั้นกลายเป็นราชาและแซงหน้าตัวของสุคุนะไปแล้วแต่เรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงต่อไปสุคุนะจะเอาจริงกว่านี้อีกไหมเนี่ยเดี๋ยวเราคงต้องรอดูกันนะครับผมแต่ตอนนี้เราก็ได้เห็นแล้วว่ายูจิเองเนี่ยก็สามารถต่อกรกับสุคุนะได้แล้วนะครับผมเรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงนะครับรอติดตามชมกันได้เลยเรียกได้ว่าเรื่องราวของจูจุสึไคเซ็นนั้นใกล้จะจบเต็มทีแล้วละครับผมเราได้รู้แล้วว่าจริงๆแล้วตัวของยูจินั้นคือใครกันแน่แต่ตรงนี้เองเนี่ยผมก็อยากให้มีการอธิบายเพิ่มเติมอะไรแบบนี้มาอีกเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าพอได้รู้ตัวตนที่แท้จริงของยูจิเนี่ยเราอยากจะเห็นเลยว่าแบบเฮ้ยมันมีอะไรมากกว่านั้นอีกไหมแล้วก่อนหน้านี้ล่ะมันเกิดอะไรขึ้นบ้างก่อนที่จะเป็นยุคนี้เนี่ยนะครับผมมันมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนไหมหรือว่าจะเป็นอะไรยังไงอีกอะคือแบบอยากรู้เลยว่าเรื่องราวมันมีอะไรยังไงบ้างหรือว่าพลังของยูจิเนี่ยมันมีอะไรยังไงต่อไปไหมมันจะแบบเก่งไปได้มากขนาดไหนแบบวิญญาณที่เป็นแบบฝาแฝดของสุคุนะเลยนะเว้ยมันแบบน่าสนใจมากๆเลยนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็เลยยิ่งอยากดูเข้าไปใหญ่เลยนะครับก็รีบๆออกมาเร็วๆนะมหาเวทผนึกมารตอนนี้กำลังแบบเข้มข้นเลยเข้มข้นเลย อ่ะถ้าสรุปตอนนี้ต้องบอกว่าไงยูจิเนี่ยเป็นหลานของสุคุนะอ่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับผมแต่ก็มีวิญญาณที่เหมือนกับฝาแฝดของสุคุนะคือเป็นตามศักดิ์จริงๆต้องเป็นหลานแต่มีพลังเหมือนกับฝาแฝดประมาณนี้เนาะท่านผู้ชมคิดเหมือนผมไหมก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Manga World นะครับ